เอาเลยฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับกับ Minecraft Mod The Sim นะฮะซึ่ง ผมได้ไปทำ เล้าไก่นะครับไว้ใหม่แล้ว แล้วก็ได้ไปลงเหมืองนอกรอบนิดนึงเพราะว่ากูเห็นพวกมึงบ่นไงบ่นแบบพี่ครับไม่ต้องลงเหมืองได้ไหมพี่กูก็เลยไปเล่นก่อนแม่ง <laughs> นะก็เลยมาทำ เล้าไก่ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งก็มีไข่อยู่อันเดียวนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับน้องไก่ตัวนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยว part นี้นะครับ เราจะมาทำอะไรเพิ่มเติมก็ไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวขอทำฟาร์มข้าวก่อน มันไม่มีวัวแถวบ้านเราอะเราต้องทำฟาร์มไข่กินใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอยากให้จะให้แบบมีวัวสักตัวสองตัวก็ได้ หรือมึงมีแกะให้กูสักสองตัวแหมก็ไม่ได้ไอ้บ้า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำ แล้วถ้าเราจะทำฟาร์มผักนี่มันก็จะยังไงยังไงอยู่วะ <laughs> มันก็จะยังไงยังไงอยู่นะ เดี๋ยวเราไปลองไปหาเพชรพวกแร่อย่างนี้ไหมแล้วมาทำวงจรกันเฮ้ยไม่ดีกว่ามั้ง เสียเวลาเขาหรือเปล่าเดี๋ยวขอ mark จุดไว้ก่อนนะ อันตรงนั้นมันจะลบ mark จุดยังไงวะกูเลย <laughs> mark จุดมันจะลบยังไงอะ mark จุดก็เอาเป็นสีอะไรอันนี้เลือกสีเหรอเอาเป็นนี่แล้วกัน home 2ชึบ โอเคตัว A เนาะ home 2 แม่งกูตั้งง่ายแบบวะเนี่ยไปเลย เดี๋ยวเราไปหา <coughs> เสลดติดคอกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเราไปหาดูก่อนนะว่าแถวนี้มันจะมีพวกสัตว์อะไรอยู่หรือเปล่า ว่าอยากต้องการมากตอนนี้ ขอมีวัวสักตัวได้หรือเปล่า แทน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 ไอ้เหี้ยแล้วก็กระตุก เหมือนกับคล้ายคลับคลาว่าผมเห็นคน นะ ซึ่งคนเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นเองนะครับ โอ้กูตกใจไอสัตว์เดี๋ยว อย่าเข้ามานี่ขวานเฉาะหน้าเลยไฟ นี่ครับเราเจอคนเนี่ย สวัสดีครับคุณคน เฮ้ยคุณคนแรกของได้เว้ยเดี๋ยว กูเกลียดการกระตุกที่สุด โอ้ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งตายเลยเว้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรส้นตีน เอาคนกูตายเลยทีนี้ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มรวมแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราทำฟาร์มรวมกัน <coughs> แล้วก็บอกว่าพี่ครับมันไปมีลูกได้นะใน หมู่บ้านนะครับ ซึ่งผมขอไม่มีแล้วกันเนาะ เพราะกูมีไม่เป็นนะครับ <laughs> นอกจอแล้วทำได้ <laughs> นอกจอก็ทำได้แต่ในจอกูทำไม่เป็นจริงๆ กูงงไง ไอ้เหี้ยแม่งทำยากศาสตร์ แม่งต้องรู้ภาษาอังกฤษด้วย ส่วนนอกจอมึงไม่ต้องรู้ด้วย ไอ้เหี้ยมึงมีได้ด้วย โอ้โหเฟี้ยว อ่ะเดี๋ยวเอานี้ทิ้งหน่อยแล้วกันไม่ต้องการ ฮัลโหล พอจะมีวัวไหมเนี่ย ข้ามไปฝั่งโน้นดิ มีวัวป่าวะ ต้องการสักตัว ต้องการสักตัว วัวน้อยเจ้าอยู่ไหน เอาเร็วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอแต่หมาจังวะ หมาแล้วก็หมาครับ แล้วก็ไม่มีวี่แววของวัวเลย โอ้ยวัวนี่มึงไม่คิดจะเกิดให้กูใช่ไหมเนี่ย วัวกับแกะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย มันไม่น่าจะไม่เจอนะ หรือว่ามันเป็นเพราะมอดวะ ช่างมันแล้วกันปะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำพวก ฟาร์มเมอร์ดีกว่าครับ เรากลับไปทำฟาร์มที่บ้านดีกว่าปะ เราต้องการฟาร์มมากตอนนี้ แล้วถ้าเราไม่มีวัวแล้วเราจะทำไอ้นั่นยังไงอะ ไอ้ที่โต๊ะ enchant อะ เนี่ยมันก็ติดปัญหาโต๊ะ enchant อีก โอ้ยเหี้ยเอ้ยชิบหายเลยกู <laughs> มันไม่มีอะ เอาไปกลับบ้านดีกว่าปะ หาทำเกษตรกรก้าวหน้าใช้โคโบต้าดีกว่าปะ ลาลาลาเฮ้ยมัน mod นี้มันใช้ต้นแร่ได้เหรอ คือน้องเขาบอกว่ามันพี่เวฟครับมันมีต้นแร่ ต้นแร่คืออะไรวะ กูก็งง <laughs> ไม่คือต้นแร่คืออะไร กูก็งง กูก็งงเป็นเหมือนกัน อันนี้คือยาอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหมีปืนด้วย ถุงปืนก็ใช้ ปืนเดี๋ยวค่อยใช้ อันนี้อะไรเนี่ย ช่างมันแล้ว อันนี้จานสี อุ้ย อันนี้ล่ม <laughs> มีคราฟหลายอย่างจังวะ อันนี้น่าจะเป็นล่มเอาไว้โดด นะ อ๋อ เครื่องดนตรีด้วย มีอะไรอีกอะ อันนี้รองเท้า โอ้โห เดี๋ยว โคโบต้า โอ้ย ผมนี่ชอบเลย มีอะไรอีกวะ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ มันน่าจะมี พุ เดี๋ยว อ้าวเหรอ นึกว่าพุครับได้บ้าเอ้ย ไป เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มที่บ้านเราดีกว่าครับ เราอย่าไป เสียไปลงเวลาในการหาไอ้ เจ้า วัวเลยครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะเจอ นะ พูดเลยคือแม่งไม่น่าจะเจอ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำฟาร์มเราดีกว่า ลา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  อ่ะ วาง แล้วก็ มัน อันนี้เป็นฟาร์มแครอทใช่ป่ะ แล้วก็ต้องการทำฟาร์มที่อื่นด้วยอ่ะ ฟาร์มอะไรดีวะ อ่ะ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าจะทำฟาร์มเหล็กมันก็ยังไม่มีของ enchant เลยครับ เอ้ยฟาร์มทองมันยังไม่มีของ enchant แล้วก็ มันไม่มีวัวเราไม่มีวัวแม่งทำอะไรไม่ได้นี่ดิประเด็น โอ้ยเซ็งกันเลยทีเดียวเชียว มาเดี๋ยวเรามาสร้างที่เก็บของก่อนดีกว่าปะเพราะว่าตอนนี้ ของในบ้านเรามันเยอะมากเดี๋ยวเราสร้างที่แยกของก่อน เนี่ยเพราะว่าแบบมันต้องทำที่แยกของไว้เนาะ ทำไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนี่ คือมันต้องมีที่แยกของครับเพราะว่าที่แยกของก็คือแบบ มันมีฟาร์มหลายอย่างใช่ปะล่ะ ตอนนี้เรามีฟาร์มหลายอย่างมากคือ mod ในเนี่ยมันมีหลายอัน แล้วเราก็ค่อยจะทำฟาร์มแบบแยกนะครับโอเค กูจะนะครับทำไมเดี๋ยวนี้ โอ้โหเดี๋ยวนี้ทำไมกูพูดเพราะรู้สึกว่าตัวเองพูดเพราะ กับท่านผู้ชมเหลือเกิน ช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่ค่อยมีคำหยาบเพิ่มอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเลย <laughs> โอ้ยกูจะสุภาพไปไหน เดี๋ยวกูขุดก่อน อันนี้ก็ไล่เลียมา ไล่เลียด้วย อ่ะวาง ปึ๊บ โอเคนี่คือห้องเก็บของครับหลายคนออกทำไมมันเล็กจัง <laughs> ไอ้บ้าไม่ใช่ ห้องเก็บของไม่ได้ใช่นี้เราจะเอาลงไปใต้ดินไหนวะ ไม้กูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไม้กูอยู่ไหนอยู่นี่ชืบหนึ่ง แล้วก็ สองอัน โอเคแล้วก็ พวดพริกเราจะเอาไหมอ่ะพวดดิน เพราะพวดดินนี่มันขุดดินเร็วมากนะบอกเลย <laughs> ทำไมมันขุดเร็วจังวะเดี๋ยวลองดูอ้าวเชี่ยกูคลิกเข้ามาทำไมเนี่ย โอเคป่ะลองดู เอ้ยเดี๋ยวลืมกระจกลืมกระจก กระจกข้าเจ้าอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมป่ะเดี๋ยวกระจกมีในนี้อีกเอามาเผาไว้ โอเค แล้วก็ ปิดกั้นจากทุกที่ทุกหนแห่ง 1 2 1 2 1 1 1 1โอเคแล้วก็ตรงนี้ครับ ขุด เอา ไม้ใส่ เพราะไม้มันจะได้แบบสีตัด กับหินนะครับถ้ามีแบบหินทั้งบ้านมันก็ ไกลอยู่อะไรอย่างงี้ <laughs> มันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราต้อง ใช้ไอ้นี่เนาะ ทำเป็นหลุมลงไปข้างล่าง นะใช้หลุมลงไปข้างล่างเพื่อไปทำที่เก็บของนะครับข้างล่างบ้านนั่นเอง โอ้ย เนี่ยเวลาขุดเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาทำไมมีไม้อยู่ตรงนี้อ่ะอ้าว ว้าวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงไม่ใช่หลอกกูไปตายนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหโอ้เชี่ย ไม่ครับเราต้องรู้ให้ได้ครับ โอ้โหเชี่ย กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงกับดักแล้ว โอ้ย โอ้โหเชี่ย แม่งหลอกกูมาตายไอ้ควายเอ้ย โอ้โหโชคดีเลือดไม่ลด อุ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ซะสูงเลยทีนี้อันนี้คือหีบอะไรเนี่ย อ๋อหีบเก็บของโอ้ยไม่ต้องการหรอกปะขึ้นไปดีกว่า อะไรวะแม่งลงไปกูว่าแล้วเสียง โอ้โหรู้ตัวเลยว่ากูโดนแล้ว ไอ้บ้าแม่งเอ้ย มีแบบอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวตรงนี้ วางดินที่เดิมวางดินที่เดิม อันนี้ทุบทิ้งก่อน อย่างนี้ครับ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็ทุบออก ทุบออกเสีย เดี๋ยว โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ครับลงไป ปึ๊บเราก็จะได้แบบช่องแคบมะละกา แล้วก็ ค่อยๆขุดค่อยๆขุด เดี๋ยวแม่งแบบพัง เละ ตรงประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับพื้นที่ในบ้านของเรา โอเคก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราทำเป็นเอาไว้เก็บ พวกหีบ ของแยกต่างๆนะครับเพราะว่า มันมีพวกผักเยอะใช่ไหมล่ะที่บอกไปนั่นแหละเดี๋ยวเราแบบหลงหลงลืมลืม ชิบหายเลย กูหินไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8ปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยเด้อนะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องขอโทษประทานโทษท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับแล้วก็เซิร์ฟโปเกมอนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแลเหมือนกันช่วงนี้ก็ห่างๆหน่อยนะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาว่างดูแลเซิร์ฟแล้วก็ลง YouTube เลย นะครับเลยต้องขอโทษท่านผู้ชมเลยจริงๆนะขอโทษจริงๆ <laughs> ขอโทษจริงๆไม่ได้มีเวลาว่างครับ นะเดี๋ยวให้มีแบบเวลาว่างๆก่อนเดี๋ยวแบบติดเน็ตเรียบร้อย ติดเน็ตขอแบบ ติดเน็ตก่อนแล้วกันติดเน็ตใหม่อ่ะ เดี๋ยวกูลงให้เยอะๆเลยคลิปอ่ะ โอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ทำไมมันเหมือนมันไม่คล้ายกันเลยวะ เดี๋ยว อย่างนี้ ถูกต้องถูกต้อง ปึ๊บวางมา ให้มันเหมือนกันมันจะได้สวย 2 3 4โอเค เรียบร้อยครับนี่ก็คือ ลงไปเก็บของนะครับก็คือจะมี ที่เก็บของข้างล่างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขุดอะจุ๊บโอเค <laughs> ทำเป็นที่เก็บของข้างล่างเนาะแล้วก็เราก็จะมาขุดอย่างนี้ครับเอาไว้ใส่ หีบนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีเสากั้นนิดนึง โอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เอาไว้เก็บหีบของเรา ซึ่งหีบเนี่ยเดี๋ยวแยกประเภทเอง เดี๋ยวก็จะเป็นกล่องผักกล่องนู่นกล่องนี่กล่องหินอะไรก็ว่าไป เอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ตอนนี้เราต้องขุดหินก่อนนะเฮ้ย เดี๋ยว มันเท่ากันไหมเนี่ย เท่าแล้ว ขุดหินไปก่อนแล้วกัน ขุด ป๊าบ โอ้โห ขุดซะยาวเลยกู <laughs> ก็น้องคนไหนนะครับ ที่แบบว่า มาถามใน Facebook เนาะครับ แล้วก็ มาถามในเนี่ยมึงมาคอมเมนต์ใน Channel เนี่ย ก็พี่ครับตอนไหนจะลงคลิปอะไรพวกนี้พี่ขอแนะนำนะ ให้ทุกคนไปดูในเพจ ถ้าวันไหนพี่ไม่ลง ถ้าวันไหนพี่ไม่ลงคลิป พี่จะประกาศในเพจ แต่ถ้าวันไหนพี่ลงพี่ก็จะไม่ประกาศ ในเพจก็จะเงียบ นะครับ ถ้าวันไหนที่ในเพจเงียบ แสดงว่าวันนั้นกูลง <laughs> เข้าใจป่ะ แต่ว่าถ้าในเพจมันไม่เงียบ แบบพี่ของดลงคลิป ก็แสดงว่าพี่เนี่ยไม่ว่างนะครับ ก็ต้อง sorry กันไปตามระเบียบ โอเค เดี๋ยวปักท็อตก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราคราฟ โต๊ะคราฟไปในนี้ก่อนแล้วกัน เอาคราฟโต๊ะคราฟไปในนี้สักหน่อย สักหน่อยนึง เดี๋ยว <laughs> อะไรของกูเนี่ยฮะ โอเค แล้วก็ 1 2 3 4 เดี๋ยวคราฟอีก คราฟอีก ปึ๊บ 1 2 3 4 เอา แล้วก็ปึ๊บ 1 2 แล้วก็ไม่มี 3 4 ครับ <laughs> ช่างมัน ช่างมัน 1 2 แล้วก็ไม่มี 3 4 เดี๋ยว1อันนี้เอาสัก 6 ก่อนแล้วกัน 6 6 6 6 อัน กูวางมั่วๆเลยก่อนนะ กูวางมั่วๆก่อนเลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยว กูวางมั่ว มั่วมั่วเกินไอ้เหี้ย เดี๋ยว โอเค จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้7 กล่อง 7 กล่อง 1 2 3 1 2 เดี๋ยว ทำไมมึงไม่มีคู่เดี๋ยวสุดท้าย โอเค หีบนี้เอาไว้เก็บพวกหินแล้วกัน อันนี้ก็เอาไว้เก็บดินครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะเอาไว้เก็บพวกไม้เนาะ นี่ไม้ ไม้ ไม้ หินก็ เก็บไว้ อุปกรณ์หินเราเก็บไว้ให้หมดครับ โอ้โห ได้มาจากเหมือง ไม่ใช่ดิ ได้มาจากไอ้มันระเบิดเมื่อกี้เดียว <laughs> ได้มาจากมันระเบิดเมื่อกี้ไอ้บ้า เนี่ย ได้มาจากเหมืองที่ไหนล่ะ มั่วนะเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราปักท็อตก่อน เดี๋ยวเราจะไปหา ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ บล็อกคอส เฮ้ย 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 เดี๋ยว ผมลืมไปเว้ย ผมได้หมวกมาใหม่ครับ ไหน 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 ผมได้หมวกมาใหม่เป็นแว่นตา นี่ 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 ว้าว ไอ้เหี้ยอย่างเท่ เอ้ยได้มาใหม่ไว้เป็นแว่นตาไอ้เหี้ยเฟี้ยวเหมือนกัน โอเค แล้วประตูนรกเราอยู่ตรงไหนวะตอนที่เรามาที่นี่อ่ะมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวขอเดินหาประตูนรกก่อนนะครับเจอแต่หลุมศพจังวะ ฮัลโหลประตูนรกเพราะว่าผมต้องไปที่นรกเพื่อเอา ของนะครับเอาไม่ใช่เอาของอะไรหรอกเอาไอ้นั่นอะที่บอกอะไอ้ อะไรวะเขาเรียก Nether อะแบบ อะไรนะบล็อกคอสบล็อกคอสนะเฮ้ยเสียงอะไร อย่าตะโกนเสียงดังดิเหี้ยกูกลัวไอ้เหี้ย แม่เบาๆก็ได้ โอ้รีบเสียงดังไปไหนแล้ว นี่ เราต้องมาเอาครับเราต้องมาเอา เดี๋ยวเราเอาไอ้ หินนี่หน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกระตุกเอามือขุดไปหน่อยก็ได้อะ เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างจะขุดง่ายอยู่ครับ ใช้มือขุดก็ได้ครับไม่ยากเรื่องง่ายๆนี่ต้องเลือกปิ้งย่างเลยทีเดียวเชียว โอ้โหเยอะแยะสำลังกองดอยเลย เฮ้ยพี่อยากซื้อไอ้นี่เว้ย ไปดูในเพจดิ ไอเสื้อ กันหนาวอ่ะของ Enderman อ่ะ นะไปดูในเพจนะ <laughs> อาจจะเห็นน้อยคนมากเพราะว่าบางคนอาจจะเห็นแบบ ผมบอกว่าในเพจเนี่ยเอ้ยในเพจทุยในเพจไอ้เหี้ยในเพจคุยเลยล่ะในเพจ <laughs> เนี่ยผมโพสต์ว่าถ้าถึง200,000 subscribe นะครับก็200,000 sub เหมือนกูคิดไกลไปป่ะเอ้ยคิดไกลเลยสัส <laughs> จะแจกเสื้อกันหนาวนะครับเป็นของEnderman เนาะเดี๋ยวพี่จะสั่งซื้อแล้วก็ จากเว็บจากเว็บ Minecraft โดยตรงอ่ะพี่จะสั่งซื้อแล้วก็เดี๋ยวเอามาแจกกัน เนาะ5คนนะครับที่จะได้ไปนะครับเสื้อตัวนั้นก็ ตกราคาอยู่ที่ 1,400 บาท ถึง 1,700 บาทน่าจะประมาณนี้ นะแล้วจอมึงจะค้างทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันค้างซะนานเชียว นะครับก็จะประมาณตกราคาประมาณเท่านั้นเนาะ ก็รอดูนะเดี๋ยวรอให้ถึงประมาณสัก 200,000 ก่อนไอ้เหี้ยเหมือนแบบ มันกระตุกจังวะ กูไม่ได้เปิดอะไรไว้เลยนะเนี่ย โอ้ยเยี่ยมมอดหนัก โอเคเดี๋ยวเราเล่นอันนี้ให้มันรีบจบดีกว่าเนาะ20กว่า part 25 part นะเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นโปรเจกต์อื่นโปรเจกต์อื่น นะครับความคิดผมน่าจะเป็น ตะลุยกับ อะไรดีอะโปรเจกต์อื่น <laughs> โปรเจกต์อื่นไม่รู้จะเป็นอะไรดีเนาะโปรเจกต์อื่นก็น่าจะเป็น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอย่าเพิ่งโหวตเข้ามานะ อย่าเพิ่งโหวตกันเข้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีบ้า พอกูพูดโปรเจกต์ไปปุ๊บโอ้โหแม่งหลังเลย พี่ดราก้อนบอลเนี่ยเฮียมาเลยดราก้อนบอลพี่นารูโตะนารูโตะนี่กูไม่รู้กูจะเล่นอะไรไงกูเข้าไปแม่งมีแต่แบบคาถาเพื่ออะไรวะกูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยกูงงเลยเนี่ยนารูโตะเนี่ยไอ้พวกบอกเอานารูโตะเนี่ย ไหนวะปุ๊บอะชะ โอ้อีกต่อไป จะมีตัวอะไรโผล่มาอีกต่ออยากเจอเร็วๆจัง เงย อะไรของกูเนี่ย โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยว part หน้านะครับเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนละกัน เนาะเดี๋ยว part หน้าเรามาสร้างอะไรเล่นกันนะครับเอ้ยอะชะ อะชะ อะชะ อะชะโอเค เดี๋ยวเรา part หน้าเดี๋ยวเราลองมาทำ ฟาร์มไก่อัตโนมัติกันเพื่อจะได้เป็นอาหารหลักๆนะครับให้เรามีชีวิตรอดต่อไป นะฮะแล้วก็ เราจะทำให้สักเครื่อง2เครื่องก็ว่ากันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเลยนะจ๊ะ โอเคบ๊ายบายนะจ๊ะ part หน้าเราไปลงเหมืองกันเว้ย กูจะเอาพวกมึงไปลงนรก <laughs> ไอ้เหี้ยลงเหมืองตลอดเลยกู